วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
นี่ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรีโนเกียอาชา503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่ายเปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการจาก AIS 3G 2100
มีประเด็นการเมือง ที่สามารถจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับคุณสมฤทัยฟังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวันนี้เนี่ยรู้สึกจะมีประเด็นการเมืองใหม่ขึ้นมาในภาวะฉุกเฉินอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์คล้ายๆจะบอกว่า เขามีบทบาท ใหม่ที่จะเล่นนอกเหนือจากความเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นอกจากความเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านและเป็นตัวละครตัวหนึ่งในประเด็นการเมืองเนี่ยวันนี้แปลกครับคุณอภิสิทธิ์บอกว่าขอให้ผมได้มีโอกาสที่จะช่วยบ้านเมืองแก้วิกฤตทั้งที่คุณอภิสิทธิ์ที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าพยายามเล่นบทแต่คราวนี้ฟังน้ำเสียงเนี่ยโดยเฉพาะคลิปที่ออกมาในช่วงบ่ายวันนี้แปลกนะครับเหมือนกับว่าคุณอภิสิทธิ์จะแปลงกายออกจากบทบาทหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นนายอภิสิทธิ์ในฐานะประชาชนที่มีข้อเสนอทางออกให้กับทุกฝ่ายด้วย
ถูกต้องค่ะครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์บอกว่าตอนนี้
ครับ
ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปโทษกันไปโทษกันมาต้องบอกว่าคุณอภิสิทธิ์บอกว่าสถานการณ์ที่ประเทศชาติมาถึงวันนี้เป็นเพราะว่าทุกคน
ครับ
รวมทั้งผมเองซึ่งก็คือคุณอภิสิทธิ์แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์มีส่วนร่วมที่ทำให้สถานการณ์บ้านเมืองมาถึงจุดนี้
อ๋อคือเลิกโทษซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
บทบาทนี้แปลกนะคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ยอมไปประชุมกับพรรคการเมืองอื่นที่กกต.เชิญวันก่อน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนไขก่อนหน้านี้ว่าจะต้องมีการปฏิรูปก่อนมีการเลือกตั้ง และพรรคประชาธิปัตย์ก็บอยคอตไม่ไป ร่วมสมัครรับเลือกตั้งคราวที่แล้วคราวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าถ้าเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะไปร่วมหรือไม่ร่วมแต่วันนี้คุณอภิสิทธิ์มาแปลก คล้ายๆจะมาเป็นคนเสนอทางออกโดยปัดเอาความผูกพันของตัวเองกับการเมืองต่างๆมาเป็นนายอภิสิทธิ์ในฐานะเป็น พลเมืองปกติธรรมดาทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเท่าที่ดิฉันตรวจสอบก็คือว่าการแสดงบทบาทของคุณอภิสิทธิ์ในครั้งนี้เป็นการแสดงบทบาทในฐานะส่วนตัวคุณอภิสิทธิ์
อืม
ไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์
อืม
และคุณอภิสิทธิ์บอกว่าตอนนี้เขามีข้อเสนอ
ครับ
ที่จะนำไปคุยกับภาคส่วนต่างๆ
อืม
เพื่อให้ได้ทางออกของสังคมซึ่งข้อเสนอนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่า คงไม่ใช่ข้อเสนอที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์จะถูกอกถูกใจ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าวันนี้ทุกฝ่ายต้องเริ่มพูดกันที่ความจริงนั่นก็คือว่าเริ่มต้นที่ประโยชน์ส่วนรวมก่อน
อืม
หาจุดร่วมแล้วเดินไปด้วยกันเพื่อที่จะทำให้เป็นทางออกของประเทศซึ่งคุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่เชื่อว่าคำตัดสินของศาล หรือว่าการปฏิวัติจะเป็นทางออกของประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นหนทางที่ดีที่สุดก็คือว่า ให้เกิดการปฏิรูป ที่อยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญนั่นก็คือว่าการเลือกตั้งที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
อืม แปลว่าต้องมีการเลือกตั้งแต่ต้องเป็นการเลือกตั้งที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายก็แปลว่าพยายามที่จะเอาตัวเองออกห่างจากกปปส.และก็ไม่ใช่เป็นศัตรูของฝ่ายรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เสียเลยทีเดียวครับ
ทำตัวเหมือนเป็นตัวกลางที่จะนำข้อเสนอไปประสานกับส่วนต่างๆว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ไหมเพียงแต่ว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์ยังไม่บอกค่ะว่าข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ตุ๊กตาที่ว่านั้นคืออะไร
พอจะวิเคราะห์ได้ไหมคุณสมฤทัยก็เกาะติดมานานเนี่ยทางออกที่คุณอภิสิทธิ์ พูดออกมาแต่ยังไม่ให้รายละเอียดเนี่ยน่าจะไปในแนวทางไหนหนึ่งเลือกตั้งละ แต่ว่าต้องเป็นการเลือกตั้งที่มาจากการที่ตกลงกันทุกฝ่ายว่าจะเดินไปในทิศทางเดียวกัน
เรื่องการปฏิรูปการเมืองจะเป็นสิ่งที่ถูกนำมาพูดถึงอย่างเป็นจริงเป็นจังซึ่งแนวทางที่เรื่องการปฏิรูปการเมืองที่ว่านี่หมายถึงว่าจะทำยังไงให้มีการปฏิรูปการเมืองและมีการเลือกตั้ง
อืม
คุณอภิสิทธิ์ย้ำว่าจะต้องมีการเลือกตั้งที่เป็นที่ยอมรับ
ครับ
คือในวันนี้ดูเหมือนกับว่าสังคมกำลังกลัว
อืม
อยู่ว่าจะเกิดการเผชิญหน้าเกิดความรุนแรงหรือแม้กระทั่งเกิด การปฏิวัติ
ใช่
ซึ่งวันนี้คุณอภิสิทธิ์มาพูดเนี่ยแสดงท่าทีให้เห็นว่าเขาไม่เห็นด้วย
ครับ
กับเรื่องการปฏิวัติหรือแม้กระทั่งที่มีการคาดการณ์กันว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นทางออกคุณอภิสิทธิ์ก็เชื่อว่าคำตัดสินของศาลก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เจอทางออกเพราะว่าเชื่อว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกฝ่ายในสังคมยอมรับได้
อืม ผมเดาว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังจะบอกว่าคำว่าสุญญากาศทางการเมืองก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหานี้
ถูกต้องค่ะ
ก็แปลว่าไม่ได้พยายามจะเป็นฝ่ายของคุณสุเทพที่ต้องการจะเห็นสุญญากาศทางการเมืองเพื่อให้มีนายกคนกลาง และเพื่อนำไปสู่การตั้งรัฐบาลตั้งรัฐสภาประชาชนที่กปปส.เสนอมาตลอด ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังเอาตัวเองออกห่างไปจากตรงนั้นขณะเดียวกันก็ไม่เชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์จะแก้ปัญหานี้ได้ถ้ายังยื้อต่อไปในลักษณะนี้ทหารก็เถอะถึงแม้ว่าทหารจะมากดดันมากหรือว่าจะไปถึงขั้นที่ขู่ว่าจะทำการปฏิวัติก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์กำลังที่จะเสนอทางออกรอมชอมที่ทุกฝ่าย จะต้อง เห็นพ้องกันเพื่อเดินไปข้างหน้าได้คำว่าเห็นพ้องต้องกันเนี่ยก็แปลว่าคุณอภิสิทธิ์บอกว่าก็ไม่ได้แปลว่าทุกฝ่ายจะพอใจนะ
ถูกต้อง
ที่จะเสนอเนี่ย ทุกคนต้องเสียสละและผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ก็จะแถลงคล้ายๆกับว่าตัวประชาธิปัตย์เองก็จะต้องเสียสละในบางจุดยืนที่เคยยืนมาตลอดแต่พร้อมจะ ถอย929ขณะที่คนอื่นถอยด้วยเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ทางออกได้
คุณอภิสิทธิ์พยายามจะบอกว่าไม่มีใครจะได้ทั้งหมด
ใช่
คือจะต้องมีทั้งได้และก็ต้องมีบางส่วนที่อาจจะต้องเสียสละ
อืม อืม
คุณอภิสิทธิ์พยายามที่จะแสดงบทเป็นตัวกลาง
อืม
จากก่อนหน้านี้คุณอภิสิทธิ์บอกว่าเสนอให้คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คุณสุเทพ ไปคุยกัน
ใช่และให้ถ่ายทอดสดบ้างแล้วก็ให้ไปตกลงกันให้ได้ว่ายังไงแต่ว่าตอนนี้คุณอภิสิทธิ์มาเล่นบทใหม่ละ
ใช่ค่ะ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าเหตุการณ์นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอภิสิทธิ์ย้ำว่าผมอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมาเล่นบทบาทนี้โดยเบื้องต้น
อืม ที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่เฉยนะเพียงแต่ว่าเล่นบทคนละบทคือเล่นบทตรงกันข้ามกับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์
แต่ดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าคุณอภิสิทธิ์ก็โดนคุณสุเทพโดนกปปส.
อืม อืม อืม
บทบังเหมือนกันจนทำให้ถูกตั้งคำถามว่าพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าคุณอภิสิทธิ์
อืม
ทำอะไรอยู่
อืม
วันนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ออกมาแล้วแล้วก็วันศุกร์คือวันพรุ่งนี้
ครับ
มีปลัดยุติธรรม
อืม
รับปากตกลงรับนัดคุณอภิสิทธิ์ที่จะไปพูดคุยกัน
เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ถ้าจะเดินสายพูดกับหลายๆฝ่ายอย่างนั้นเหรอ
วันจันทร์มีนัดกับผบ.สส.
โอ้
เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีภาคส่วนต่างๆที่จะต้องไปคุยก็มี
อืม
คณะทำงานต่างๆที่ทำเรื่องปฏิรูปการเมือง
ครับ
พรรคการเมืองต่างๆกลุ่มกปปส.ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณอภิสิทธิ์จะไปพบ
อืม ครับ
รวมทั้งกลุ่มนปช.
อืม
และจะพยายามคุยกับกกต.และรัฐบาลด้วย
แสดงว่าตอนนี้จะเล่นบทที่จะเป็นคนกลางตลอดไม่มีจุดยืนต่อต้านฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละ
ใช่ค่ะสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ย้ำในตอนท้ายของคลิปความยาว3นาที49วินาทีนี้ก็คือบอกว่าขอโอกาสให้ผมได้ทำงาน
อืม
อย่าเพิ่งปิดโอกาสและขอโอกาสให้กับประเทศด้วย
น่าสนใจมากว่า บทใหม่ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้คิดไตร่ตรองปรึกษาหารือกับฝ่ายไหนแล้วก่อนหน้าที่จะประกาศเช่นนี้
ค่ะคือต้อง
แม้กระทั่งในประชาธิปัตย์เองเนี่ยได้ปรึกษากับคณะกรรมการบริหารแล้วหรือยัง เพราะว่าถ้าหากคุณอภิสิทธิ์มาบอกว่าตอนนี้ บทบาทใหม่ก็คือว่าจะยอมรับทุกฝ่ายก็แปลว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ก็จะต้องเปลี่ยนไปนะ
สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พยายามพูดเนี่ยก็คือว่า ถึงจุดหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่พอใจในข้อเสนอด้วยซ้ำแต่เท่าที่ที่ฉันตรวจสอบเนี่ยก่อนจะนำมาซึ่งการนำเสนอคลิปในครั้งนี้
ครับ
จุดเริ่มต้นเป็นความคิดของคุณอภิสิทธิ์แต่ก็ผ่านกระบวนการพูดคุยกันในส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ในรูปของคณะกรรมการบริหารพรรคคือครั้งนี้เป็นการแสดงบทบาทของคุณอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้นำเป็นอดีตนายกเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแต่จะไม่ผูกพันไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ค่ะ
ซึ่งก็แปลว่าจากนี้ไปเนี่ยคุณอภิสิทธิ์จะไม่รอให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน หรือว่าให้ปปช. ตัดสินเกี่ยวกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์คือจะเดินหน้าไม่ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเกิดวิกฤตการเมือง คุณยิ่งลักษณ์ต้องตกจากตำแหน่งนายกคราวนี้ประชาธิปัตย์จะได้เปรียบมากขึ้นไหม หรือว่าจะไปเป็นส่วนหนึ่งกระบวนการเดียวกันกับกปปส.เพื่อจะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อว่าประชาธิปัตย์จะได้มีโอกาสมากขึ้น
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ทำท่าว่าจะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไปแล้ว
เมื่อวานนี้ที่คุณอภิสิทธิ์พูดไปก็คือบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพูดถึงเรื่องการยอมเว้นวรรคทางการเมืองยอมหยุดเล่นการเมืองไปชั่วคราว
ครับ
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าถึงที่สุดต้องมาคุยกันนะ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้มีคนพูดชัดๆว่าทางออกคือคุณยิ่งลักษณ์ต้องหยุด เพราะฉะนั้นต้องมาคุยกันก่อนมาเจรจากันก่อนเพียงแต่ว่าสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าคุณอภิสิทธิ์ระมัดระวังมากในครั้งนี้ก็คือว่ายังไม่บอกรายละเอียดของตุ๊กตาของแนวทางออกมาเพราะว่า แน่นอนว่าถ้าประกาศออกมาเมื่อไหร่ก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์และถึงที่สุดก็คืออาจจะต้องล้มไป
อาจจะโดนทุกฝ่ายวิจารณ์พร้อมๆกันไปรวมทั้งในประชาธิปัตย์เองแต่ผมเชื่อว่า ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่ากำลังจะปรับบทและกำลังจะต้องการบอกกับสังคมว่าขอให้เขาเองเนี่ย มีโอกาสได้ทำงานเพื่อแก้วิกฤต ก็แน่นอนครับว่าจะต้องมีคำถามต่อไปเลยว่าแล้วที่ผ่านมานี่ ไม่ใช่บทบาทหรือและทำไมที่ผ่านมาจึงไม่คิดสูตรที่กำลังจะบอกกล่าวกับสังคมและเกิดอะไรขึ้นจึงได้เกิดเปลี่ยน บทบาทของตัวเองและจะนำไปสู่อะไรได้พูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและสามารถจะเป็นคนที่จะปรองดองให้ทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อนำไปสู่การแก้วิกฤตหรือไม่ แต่ก็ต้องมีคนวิเคราะห์แหละว่าคุณอภิสิทธิ์จะเป็นที่ฝรั่งเรียกว่าเป็น honest broker ได้หรือเปล่าคือเป็นคนกลางที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า ยากเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นคู่กรณีกับ
เป็นหัวหน้าพรรคเป็นคู่แข่ง
เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเป็นคู่กรณีคุณทักษิณและวิพากษ์วิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์มาตลอดอย่างดุเดือดและรุนแรงถ้าปรับบทแล้วก็ต้องดูครับว่าคุณอภิสิทธิ์จะเล่นบทใหม่นี้ได้อย่างไรแต่มองอีกแง่หนึ่งก็คือว่าคุณอภิสิทธิ์อาจจะเห็นแล้วว่ามันไม่มีทางอื่นสำหรับบทบาทของนักการเมืองอย่างคุณอภิสิทธิ์ที่ต้องแสดงถึงความสามารถในการแก้วิกฤตโดยการยอมมองว่าอะไรที่พอจะเห็นตรงกันได้ของฝ่ายต่างๆสงวนจุดต่าง มาแสวงหาจุดร่วม และถ้ามานั่งวิเคราะห์ว่าจุดร่วมตรงกันเช่นทุกฝ่ายเห็นว่าต้องมีการเลือกตั้ง ทุกฝ่ายพูดถึงการปฏิรูป ขั้นตอนจากปฏิรูปเลือกตั้งควรจะเดินหน้าไปอย่างไรและน่าจะไปถึงจุดที่มีการเลือกตั้งได้ถ้าทุกฝ่ายยอมรับเงื่อนไข ซึ่งแปลว่าต่างฝ่ายต่างต้องเสียสละเงื่อนไขเดิมของตัวเองในจำนวนหนึ่งหรือว่าในระดับหนึ่งเพื่อนำไปสู่การพ้นจากวิกฤตเพื่อป้องกัน สิ่งที่คนกลัวคือสงครามกลางเมืองคือการนองเลือด ปฏิวัติ หรือแม้กระทั่งสุญญากาศผมคิดว่าถ้าเป็นไปสู่นี้คุณอภิสิทธิ์ก็มองว่าสุญญากาศ ปฏิวัตินองเลือดล้วนไม่ใช่ทางออกของสังคมทั้งสิ้น นี่ก็ต้องดูว่าคุณอภิสิทธิ์พูดรายละเอียดออกมาแล้วจะตรงกับที่เราวิเคราะห์วันนี้หรือไม่ และนี่ทั้งหมดนี้
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าอีกเกมหนึ่งเลยนะคุณสมฤทัย
ใช่ค่ะ ก็คือ คุณอภิสิทธิ์เปิดเกมใหม่เพียงแต่ว่าเกมที่คุณอภิสิทธิ์เปิดมาแล้วพยายามจะแสดงบทบาทเนี่ยคุณอภิสิทธิ์จะประสบความสำเร็จแค่ไหนค่ะ
จะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญเท่ากับว่าน่าสนใจครับว่าทุกคนกำลังปรับบทตัวเองและคุณอภิสิทธิ์กำลังจะบอกสังคมว่านอกเหนือจากบทบาทเดิม ที่เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน บัดนี้คุณอภิสิทธิ์ในฐานะเป็นนักการเมืองคนหนึ่งในสังคมที่กำลังวิกฤตนั้นจะต้อง ออกมาแสดงความรับผิดชอบและเสนอทางออกได้อย่างไรบ้างน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย